ไม่มีเธอ โอ้แกสวด สวดใส่ไมค์ด้วย ตรงนี้ตรงนี้ ศูนย์อาหารกัน <laughs> ไปหมดเนาะได้ใช่ เออ เออ ไปนู่นดีกว่าพี่น้อง วันนี้มาอยู่ตลาดน้ำโลตัส ยังบ่มีคนเดินปานใดตลาด อยากใช้มาก มีแต่รองเท้า สวัสดีครับ เช้าวัน พฤหัสเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 6 เดือน 3 โอ้พระมาพระมา หน้าตลาดบางกะปิคนยังคลึกครื้นคือเก่า ตั้งแต่เฮ็ดถนนใหม่อันนี้แล้วเนี่ยถนนสะอาดสะอมขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย กระติบข้าวอะไรก็มีเนาะ อุปกรณ์เครื่องครัวมีหมดเลยกัน ตอนนี้พ่อบ้านลาวอยู่ที่หน้าตลาดบางกะปินะพี่น้อง มาซื้อของมื้อนี้ วันนี้วันธรรมดาคนก็สิน้อยๆหน่อยพี่น้องบ่หลายปานใด แต่ว่าคึกคืนก็แถวพ่อบ้านลาวขายอยู่เนาะ พ่อค้าแม่ขายกัน ฮะ แต่ตอนมาก่อนตอนมาก่อน มาทางนี้อยู่แล้วผ่าน ไปดูเสื้อผ้ากัน ซื้อเสื้อผ้าให้แม่ยายพี่น้องเอ้ยฮะ ไหน ใบยัง ไปฟังผมกัน ซื้อเสื้อผ้า วางขายกันวันนี้พี่น้อง มะม่วง มะม่วง ก๋วยเตี๋ยวก็เปิดแล้ว มะปรางเธอ มะปราง เออ แล้วตอนมาจะไปดูตรงที่เราลงรถนะ มันมีร้านเสื้อผ้า ดูมันมีเสื้อผ้าแบบคนแก่อยู่ จะไปดูตรงนั้น มาตามล่าหาเสื้อลายดอกให้แม่ยายพี่น้อง เสื้ออะไรนะ เสื้ออะไรนะ เออ ตามล่าหาเสื้อลูกไม้ ให้แม่ยาย แม่ยายจะไปงานบวชหลาน ถูก ไส้กรอก นี่ เอาเซเว่นแวะร้อน แวะเซเว่นนิดนึงพี่น้อง โอ้ เย็นเย็น เย็นดีอะ
ลงทะเบียนรังสิตบัตรทองเนาะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย ตรวจโรคทั่ว เอาตรวจโรคทั่วไปอ่ะ อ๋อ ใช่ เออ อยู่นี่ เออ แม่อยู่นี่ก็มี จำได้ จำไว้ เออ ตรงนี้เขาทำใหม่นะ เขารื้อหมด
ใหญ่ด้วย แต่น่าจะเสียตังค์
599 อะ ไข้หวัดใหญ่ 599 บาท วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ต้อง นี่แถวนี้แหละเธอ เนี่ยนะ ไปดู นี่ตามหานี่แหละ เสื้อ เนี่ย นี่แหละแม่ยายอยากได้ วัยรุ่นไปเหรอ ไม่ไหวนะนี่ประมาณนี้ ยายใส่ใหญ่ใช่ไหม ต้องถามทางร้านเขามี น่าจะมีไซส์ พระทั้งนั้นเลยพี่น้อง 50 บาทเองนะ โอ้โหพระเยอะจริงๆนะ นี่แต่พระแหล่งพระ แหล่งพระจริงๆ50 บาทเนี่ยพี่น้องเนี่ย50 บาท 50 บาท โอ้ เผื่อใครสนใจที่นี่มันนะเนี่ย ว้าวโอ้คนเลือกเยอะ หลวงปู่หลวงพ่อ นั่งก็มี ดูคนเลือก จตุคาม โอ้เยอะเยอะเยอะ วันนี้จะพระเนาะ มีแต่ร้านแจกพระทำกรอบพระอยู่นี่หมดเลย โอ้ พระที่สวยจัง ตรงนี้เขาว่าเขา พันทิพย์พันทิพย์ที่นี่ตะขานะว่าพันทิพย์พันทิพย์เป็นแหล่งที่เล่นพระกันโอ้ตรงนี้เองเหรอ อันนี้ทำกรอบ ทำตะกรุด โอ้โห เยอะจริงๆเนี่ยหลวงปู่ทวดหลวง มีหมดเลยจตุคามรามเทพเยอะจริงๆยาวเหยียบถึงนั่นเลยนะพี่น้องครับ โอ้โหพระจริง ตายแล้วมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ ไม่รู้ย้ายไปอยู่ไหนหมด ยังไม่ได้เปิดนี่เดี๋ยวเปิดแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อืม